สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้ย้อนกลับไปดูภาพยนตร์สงครามเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวเรือประจันบานของทางกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งถ้าพูดกันถึงเรือประจันบานที่โด่งดังที่สุดของทางกองทัพญี่ปุ่นในสมัยนั้นเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรือรบยามาโตะถูกไหมครับซึ่งในภาพยนตร์เรื่องยามาโตะเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งนะครับผมที่เป็นการเปิดฉากโจมตีนะครับผมของทางฝั่งเครื่องบินอเมริกันที่บินเข้ามาทิ้งระเบิดและตอร์ปิโดใส่เรือยามาโตะเราก็จะได้เห็นนะครับผมผู้บัญชาการเนี่ยได้ทำการสั่งให้ใช้ป้อมปืนหลักเนี่ยโจมตีใส่เครื่องบินที่กำลังพุ่งลงมาเหล่านั้น ซึ่งป้อมปืนหลักของเรือยามาโตะเนี่ยนะครับผมเป็นปืนขนาด 46 เซนติเมตรที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วทำไมทหารญี่ปุ่นนะครับผมถึงใช้ปืน main gun ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยยิงใส่เครื่องบินของทหารอเมริกันด้วยคำตอบเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวปืนแต่มันอยู่ที่ชนิดของกระสุนต่างหากวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระสุนที่ถูกใช้โดยกองทัพเรือของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกที่ 2 มันมีชื่อว่ากระสุนซันชิกิแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมคือกระสุน Type 3 หรือกระสุนประเภทที่ 3 นั่นเองนะครับเจ้ากระสุน Type 3 เนี่ยนะครับผมมันเป็นกระสุนประเภท Combined Shrapnel and Incendiary Anti-Aircraft ซึ่งถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยนะครับผมมันคือกระสุนต่อต้านอากาศยานที่เป็นชนิดลูกปลายติดไฟ โดยที่มันเนี่ยนะครับผมถูกเรียกชื่อเล่นว่ากระสุนรวงผึ้งหรือว่า Beehive ซึ่งอย่าสับสนนะครับผมกับ Beehive ที่เราได้เคยทำคลิปไป อันนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นกระสุนของทางฝั่งอเมริกาที่ใช้ในช่วงสงครามเวียดนาม อันนี้เนี่ยเป็นคนละรวงผึ้งกัน เพราะฉะนั้นเพื่อความไม่สับสนเดี๋ยวเราจะเรียกว่ากระสุน Type 3 แล้วกันเนาะไอ้กระสุน Type 3 เนี่ยนะครับผมมันถูกใช้โดยกองทัพเรือญี่ปุ่น และถูกสร้างขึ้นมาหลายขนาดมากๆแต่หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 ขนาดที่มักจะนิยมใช้กันนะครับผมนั่นก็คือขนาดใหญ่ 41 เซนติเมตร ขนาดกลาง 20.3 เซนติเมตรและขนาดเล็ก 12.7 เซนติเมตร โดยที่การใช้งานของมันเนี่ยนะครับผมด้วยความที่มันเป็นกระสุน anti aircraft เนี่ยมันจึงเป็นกระสุนแตกอากาศ แต่มันไม่ได้แตกอากาศธรรมดาเหมือนกระสุน anti aircraft ทั่วไป เพราะมันเนี่ยนะครับผมมีส่วนผสมของ incendiary ด้วยหรือว่าวัตถุไวไฟ ซึ่งสิ่งที่นำมาใช้เป็นวัตถุไวไฟในนั้นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า rubber thermite พูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมมันก็คือยางที่สามารถติดไฟได้เนี่ยแหละ อธิบายการทำงานของมันง่ายๆนะครับผมเมื่อกระสุนเนี่ยถูกยิงขึ้นไปบนอากาศแล้ว มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าฟิวส์นะครับผมก็คือเหมือนเป็นตัวจับเวลาว่าตอนนี้เนี่ยกระสุนเดินทางมาถึงจุดไหนจุดไหนแล้ว เมื่อได้ระยะที่มันควรจะจุดชนวนเนี่ยฟิวส์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้กระสุนเนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้นกลางอากาศ เมื่อระเบิดแล้วเนี่ยชนวนที่อยู่ข้างในอย่างพวก rubber thermite เนี่ยมันก็จะติดไฟแล้วก็กระจายออกไปในละแวกที่กระสุนมันระเบิด ความร้อนดังกล่าวเนี่ยนะครับผมก็จะไปทำลายอากาศยานที่มันบินอยู่ในละแวกนั้น บวกกับสะเก็ดของกระสุนที่พอเวลาแตกแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะกระจายไปกว่า 1,500 ชิ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดูเหมือนอันตรายมากเลยถูกไหมครับ ซึ่งจริงๆ แล้วการใช้งานของเจ้ากระสุนประเภทนี้เนี่ยนอกจากจะเอาไว้ใช้ทำลายอากาศยานที่บินเข้ามาโจมตีแล้วเนี่ยมันยังสามารถเอาไว้ใช้ทำลายเป้าหมายภาคพื้นเป็นวงกว้างได้อีกด้วย ในศึกแห่งกัวดอคาแนลทัพเรือของญี่ปุ่นได้ทำการโจมตีนะครับผมฐานทัพอากาศที่สหรัฐอเมริกาได้ยึดไว้ ซึ่งมันก็คือฐานทัพอากาศที่เฮนเดอร์สันฟิลด์เรือประจันบานคองโกะกับเรือประจันบานฮารุนะเนี่ยได้ทำการนะครับผมใช้กระสุน Type 3 เนี่ยโจมตีใส่รันเวย์ของฐานทัพอากาศเฮนเดอร์สันทำให้เกิดไฟลุกไหม้นะครับผมทั่วพื้นที่บริเวณแถวๆนั้น และทำให้เครื่องบินของสหรัฐที่ประจำอยู่ที่นั่นกว่าครึ่งเนี่ยนะครับผมประมาณ 40 กว่าลำเนี่ยถูกทำลายทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันดันไปลุกโดนน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องบินทำให้ไฟเนี่ยมันลามแล้วก็ค่อยๆทำลายเครื่องบินที่จอดอยู่ในละแวกนั้น ซึ่งการใช้งานในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่กระสุนชนิดนี้เนี่ยถูกเอามาใช้แบบจริงจังเพราะถึงแม้จะสร้างออกมาแล้วแล้วมีวัตถุประสงค์ในการเอาไว้ใช้โจมตีเครื่องบินเนี่ยถึงเวลาเข้าจริงๆเนี่ยผู้บัญชาการเรือเนี่ยนะครับผมมักจะไม่ค่อยใช้กระสุนชนิดนี้สักเท่าไหร่ มันเนี่ยมีข้อเสียอยู่บางอย่าง นั่นก็คือ1นะครับผมมันเนี่ยถึงเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะแต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานจริงๆของมันเนี่ยไม่ค่อย work นะครับเพราะหนึ่งเลยการจะ reload กระสุน main gun ของเรือ Battleship เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใช้เวลานานนะครับซึ่งถ้าเกิดยิงนัดหนึ่งเนี่ยแล้วพลาดหรืออาจจะโดนเป้าหมายแค่ลำหรือ 2 ลำเนี่ยกว่าจะบรรจุกระสุนลูกใหม่เข้าไปเนี่ยเครื่องบินของศัตรูเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้เกินระยะโจมตีแล้ว กับเหตุผลข้อที่2เนี่ยนะครับคือเขาบอกกันว่าไอ้กระสุนประเภทนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยคุณภาพที่ต่ำมากๆเลย การยิงด้วยกระสุนประเภทนี้บ่อยๆเนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้เกลียวลำกล้องของปืนใหญ่เนี่ยมันอาจเสียหายหรือชำรุดได้ ซึ่งถ้าเกิดเกลียวลำกล้อง main gun ของเรือประจันบานมันเสียเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะไร้ค่าเลยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆเนี่ยที่ทางกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพของการใช้งานกระสุนชนิดนี้ในการป้องกันอากาศยาน มักจะใช้ในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นซะมากกว่านะครับท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงกันบ้างนะครับผมคิดว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ดีไหมการเอากระสุนต่อต้านอากาศยานแตกอากาศมาผสมกับ incendiary หรือว่ากระสุนเพลิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับวันนี้ขอฝากไว้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ